ก่อนจะไปชมคลิปนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตตอนนี้นะครับ speed ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม เมกเนาะแค่กดรหัสลับตามผมในคลิปนี้คลิปเดียวแล้วก็ฟังที่ผมอธิบายในคลิปนี้คลิปเดียวเนาะผมเพื่อนๆก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็ใช้ได้ไปเรื่อยๆเลยครับใช้ได้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจนกว่าเครือข่ายเขาจะไม่ให้ใช้นะอันนี้ก็เหมือนเป็นช่องโหว่ช่องหนึ่งนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นเน็ตฟรีได้เนาะนี่นะครับความเร็วอินเทอร์เน็ตก็สวิงไปสวิงมาครับตอนนี้ผมก็ใช้ Wi-Fi จากเครื่องที่ผมใช้เน็ตฟรีอยู่นะครับเพราะว่าเครื่องที่ผมอัดคลิปเนี่ยไม่มีเน็ตอยู่แล้วนะครับผมโอเคเนาะ นี่นะครับความเร็วความแรงก็สวิงไปสวิงมานะครับ โดยรวมนะผมผมคิดว่าไม่น่าเกลียดนะครับ <laughs> ตอนแรกก็ สี่สิบ กว่าเมกเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะผมโอเคเข้าสู่วิธีการใช้งานอินเทอร์เน็ตฟรีตัวนี้กันเลยครับโอเคผมก็จะให้เพื่อนๆนะครับผมไปให้ทั้งหมดสองรหัสนะครับก็คือโปรหลักก็จะเป็นสามสิบห้านะครับผมรหัสหลักนะครับก็จะเป็นสามสิบห้าเนาะแล้วก็รหัสลับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นสามสิบเจ็ดนั่นเองนะครับผม อ่าตอนนี้เครื่องเอ๊ะสัมผัสอ่าสัมผัสไม่ได้ก็คือสาม สามห้ากับสามเจ็ดนั่นเองนะครับผมจะให้ไปทั้งหมดสองรหัสเนาะสามห้า สามเจ็ดนะครับไปอธิบายเพิ่มเติมกันครับสามห้า สามเจ็ดมันคืออะไรเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับผมนี่นะครับมันก็จะยาวหน่อยเนาะแต่เพื่อนๆค่อยๆฟังที่ผมอธิบายไปนะครับอาจจะดูยาวนิดนึงเนาะแต่เพื่อนๆไม่งงแน่นอนครับผมจะค่อยๆไล่ทีละ step นะผมตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับเทคนิคการใช้เน็ตฟรีตัวนี้นะครับผมเรียกมันว่าเทคนิคเปลี่ยนโปรวนรับเน็ตฟรีใช้ได้ไปเรื่อยๆในทุกๆวันเลยนะผมซึ่งผมก็จะให้ไปทั้งหมดสองรหัสลับเพื่อให้เราสามารถเนี่ยเล่นเน็ตได้นะผมเพื่อใช้วนเน็ตรับเน็ตฟรีไปเรื่อยๆเนาะนี่นะครับก็จะมีอ่ะโปรหลักสามสิบห้านะผมแพ็กเกจต่างๆจะเยอะมากเลยนะครับแล้วก็โปรเปลี่ยนนะครับสามสิบเจ็ดนะผมสามสิบห้ากับสามสิบเจ็ดเนาะสามสิบเจ็ดเป็นโปรเปลี่ยนนะครับแพ็กเกจให้มาน้อยนะผมแต่เล่นได้ปกติเร็วแรงเหมือนกันเลยนะครับผมประมาณนี้เนาะก็สำหรับเน็ตฟรีตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะเพื่อนๆสามารถใช้งานได้ในเครือข่าย True Move H เท่านั้นนะครับส่วนค่ายอื่นๆนะผมไม่ต้องน้อยใจไปนะครับถ้ามีการอัปเดตใหม่ที่ค่ายที่แจ้งเข้ามาหรือผมรู้รหัสลับของค่ายอื่นนะครับผมก็จะเอามาทำคลิปแล้วก็สอนเพื่อนๆได้เลยนะผมก็ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะ True อยู่แล้วนะผมแต่ก็นี่นะครับลองศึกษาจากคลิปนี้ไปก่อนนะกันนะผม โอเคครับก็สำหรับข้อแนะนำนะครับในการใช้เน็ตฟรีตัวนี้เนาะเพื่อนๆต้องไม่มีเงินในซิมสักบาทนะผมเป็นซิมเติมเงินแล้วก็เพื่อนๆต้องใช้แบบซิมเปล่าๆเนาะเป็นซิมที่แบบเปล่าๆอ่ะเออคือไม่มีเงินไม่มีอะไรครับแล้วก็ไม่หมดอายุด้วยนะไม่หมดอายุด้วยนะมีวันใช้งานคงเหลือนะครับสำหรับรายเดือนเนาะผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนน่ะสงสัยแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับว่าเออถ้าเป็นรายเดือนเนี่ยสามารถใช้แพ็กเกจนี้ได้ไหมคือมันก็คือผมไม่แนะนำอะไรงี้ดีกว่านะผมแนะนำเป็นซิมแบบระบบเติมเงินอะไรงี้จะจะแบบสะดวกกว่าในการใช้เน็ตฟรีตัวนี้นะครับโอเคเนาะสำหรับรายเดือนก็อ่าลองลองดูก็ได้ครับแต่ผมแนะนำเป็นเติมเงินละกันนะผมเติมเงินเนาะซิมระบบเติมเงินเนาะโอเคเข้าสู่ระบบแล้วก็วิธีการใช้งานกันเลยครับ นี่นะผมเงื่อนไขอย่างเดียวเลยครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดรับเน็ตฟรีได้วันละครั้งนะครับผมอ้าวเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมกดรับได้แค่วันละครั้งแล้วทำไม แล้วถ้าแบบเออเกิดโปรเน็ตมันหมดระหว่างวันหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะทำไง ผมเลยเกิดเทคนิคนี้ขึ้นมานะครับผมโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นเทคนิคต่างๆนะครับผมขั้นตอนและเทคนิคต่างๆ เพื่อให้เราสามารถเนี่ยเล่นเน็ตฟรีรับเน็ตฟรีใช้ได้ไปเรื่อยๆ ไม่หมดระหว่างวันแน่นอนครับแค่ทำตามผมนะครับผมโอเค ย้ำอีกครั้งว่าเปลี่ยนโปรได้แค่วันละครั้งนะครับผมถ้าอยากเปลี่ยนอีกก็ต้องรอให้มันรีเซ็ตทุกๆ หลังเที่ยงคืนนะครับผมทุกๆ หลังเที่ยงคืนเนาะโอเคนะครับผมมาเข้าสู่วิธีการสมัครเลยครับ อย่างแรกนะผมดูตามข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อ ห้า ข้อ หก ตามผมเลยนะครับผม อย่างแรกโปรแรกที่เพื่อนๆต้องเริ่มสมัครนะครับในวันที่หนึ่งหรือวันเริ่มแรกนะวันที่เพื่อนๆเห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆกดอันนี้เลยครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับ กดสมัครเวลาไหนก็ได้นะผมกดไปเลยครับ กดไปเลยนะผมกดกดให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เรากดเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะขึ้นข้อความโปรโมชั่นมาแบบนี้นะครับ อ่าดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมโทรออก มันก็จะขึ้นข้อความมาแบบนี้นะครับ มันจะบอกว่าคุณได้ทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้เรียบร้อยครับ แล้วก็บอกนั่นนี่ อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจมันครับ ไม่ต้องสนใจเนาะ แล้วก็เลื่อนมาครับ มันก็จะรัวข้อความมาเลยนะครับ มันก็จะให้แพ็กเกจ Facebook ไม่อั้นเรามานะครับ เล่น Facebook ได้ไม่อั้นนะครับ แพ็กเกจเรียนฟรี แพ็กเกจดู YouTube ได้สองกิกนะครับ แพ็กเกจอ่าเรียนฟรีแล้วกันเนาะอันนี้ก็เรียนฟรีเนาะ นี่นะครับ แล้วก็แพ็กเกจเล่นเกมนะผม อาร์ โอ วี Free Fire Call of Duty Speed Drift นะผมไม่อั้นเลยนะครับ ก็เล่นได้ปกติเลยนะครับ เร็วแรงเหมือนกันนะครับผม แล้วก็แพ็กเกจเล่นเน็ตทั่วไปนะครับ ก็ search เน็ตหรือว่าอะไรเงี้ย ก็เล่นได้ทั่วไปเลยนะครับหนึ่งกิกเนาะ แล้วก็แพ็กเกจอ่าโซเชียลมีเดียสิบสี่ แอปนะผม ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line ไอ จี Twitter Message Instagram อะไรเงี้ย ก็คือโซเชียลมีเดียทุกอย่างเลยครับสิบสี่ แอปนะผม แล้วก็ได้ฟังเพลงผ่านจุกฟรีไม่อั้นด้วยนะครับผม แล้วก็แพ็กเกจฟรี Wi-Fi นะครับ ฟรี Wi-Fi ไม่อั้นด้วยนะ แพ็กเกจฟรี TikTok ไม่อั้นด้วยนะครับผมเลยให้ตัวนี้เป็นโปรหลักนะผม อันนี้สุดท้ายก็เป็นแพ็กเกจเรียนฟรีนะกันนะครับผม โอเค โปรแรกนะครับที่เขาให้เรามานะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมโทรออกครับ เขาก็จะให้แบบนี้มาครับ แต่ว่าสาเหตุที่เราต้องมีโปรเปลี่ยนนะครับ จริงๆเราจะใช้ไอ้โปรตัวเนี้ยหลายๆวันก็ได้นะครับ จนกว่าเราจะหมดอะแต่ว่าที่คือที่เราต้องมีโปรเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าแพ็กเกจดู YouTube เนี่ยเขาให้เขาให้เรามาสองกิกเองใช่ไหมแล้วก็แพ็กเกจเน็ตทั่วไปเนี่ยก็ให้เรามาแค่กิกเดียวนะครับ ถ้าถามว่าเพื่อนๆเนี่ยเล่นแค่โซเชียลมีเดีย Facebook Line ไอ จี Twitter หรือ TikTok อะไรเงี้ยมันก็เล่นได้ทั้งหมดโอ้สามสิบวันก็กดรหัสใหม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรงี้ได้ครับ แต่สำหรับตัวผมนะครับผมก็ใช้เน็ตเยอะหน่อยนะครับดู YouTube สองกิกไม่น่าจะพอ แล้วก็ แพ็กเกจเน็ตหนึ่งกิกเนี่ยไม่น่าจะพอ ผมเลยต้องมีแบบอ่าโปรเปลี่ยนเข้ามาด้วยนะครับโอเคเนาะในวันแรกนะครับให้เรากดอันนี้ไปแล้วก็เล่นเน็ตได้ตามปกติเลยครับในวันแรกเนาะเวลาไหนก็ได้นะครับพอเข้าสู่วันที่สองเสร็จปั๊บนะครับให้เพื่อนๆกดโปรเปลี่ยนได้เลยครับโปรเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆผมแนะนำเพื่อนๆว่ากดเวลาห้าทุ่มห้าสิบในวันที่สองนะครับโอเคเนาะเพื่อนๆไม่งงนะครับสมมุติว่าเมื่อวานอ่ะวันแรกนี้แล้วกันนะสมมติวันที่หนึ่งเนี่ยสมมติวันที่หนึ่งเนี่ยเพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมโทรออกเวลาไหนก็ได้เสร็จปั๊บใช่ไหม พอเข้าสู่วันที่สองเสร็จปั๊บในเวลาห้าทุ่มห้าสิบเพื่อนๆก็กดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับเพื่อใช้เป็นโปรเปลี่ยนเนาะทำไมเราต้องสมัครเวลานี้นะครับก็เพราะว่าอ่าห้าทุ่มห้าสิบน่ะมันก็จะเข้าสู่วันที่สามแล้วใช่ไหมพอเข้าสู่วันที่สามเสร็จปั๊บเนี่ยอีกอีกสิบนาทีก็เข้าสู่วันที่สามแล้วเพื่อนๆก็กดกลับมาสามสิบห้าเหมือนเดิมเพื่อให้มีแบบแพ็กเกจเยอะขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมโทรออกเนี่ยมันจะให้แพ็กเกจอะไรเรามานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นโปรของดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกแล้วนี่นะครับกดโทรออกเสร็จปั๊บมันก็จะขึ้นข้อความมาคล้ายๆกันครับคุณได้ทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นนั่นนี่นะครับแล้วมันก็จะให้แพ็กเกจเน็ตเรามาทั้งหมดสิบกิกนะครับสิบกิกเนาะถามว่าสิบกิกมันเยอะไหมมันก็เยอะครับแต่แพ็กโปรหลักอะไอโปรสามสิบห้ามันเยอะกว่านะครับมันให้ทั้งแบบเออ TikTok ไม่อั้นโซเชียลมีเดียสิบสี่แอปเล่นเกมไม่อั้นอะไรเงี้ยคือผมคิดว่าไอ้สามสิบห้ามันโอเคกว่านะครับผมเลยใช้สามสิบเจ็ดนี้เป็นโปรเปลี่ยนเนาะนี่นะครับโอเคหลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นสามสิบเจ็ดเสร็จปั๊บนะครับเปลี่ยนเป็นสามสิบเจ็ดเสร็จปั๊บนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็สามารถกดกลับมาสามสิบห้าได้ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเลยนะผม โอเคเนาะพอเข้าสู่วันที่สามเสร็จปั๊บนะครับก็สามารถกดกลับมาสามสิบห้าเลยก็ได้นะครับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมโทรออกครับก็ประมาณนี้ละกันเนาะพอเข้าสู่วันที่สี่อ่าเพื่อนๆก็รอห้าทุ่มห้าสิบแล้วก็กดสามสิบเจ็ดเหมือนเดิมครับเข้าสู่วันที่ห้าหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปก็กดเลยครับเวลาไหนก็ได้เนาะพอเข้าสู่วันที่หกเหมือนกันครับห้าทุ่มห้าสิบนะครับผมก็กดไปเรื่อยๆคือทำอย่างนี้วนไปวนมาเรื่อยๆครับ แล้วถ้าถามว่าเอาแล้วก่อนห้าทุ่มห้าสิบเนี่ยเราสามารถกดสมัครได้ไหมจริงๆมันสามารถสมัครได้ครับอ่าเอาเป็นว่าสามารถกดไว้ก่อนนอนก็ได้นะครับสมมติว่าเพื่อนๆขี้เกียจรอแบบห้าทุ่มห้าสิบแล้วแต่ว่าเฮ้ยจะนอนแล้วว่ะอะไรเงี้ยก็กดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกไว้เลยครับในวันที่สองเนาะก่อนนอนนะครับก็กดไว้เลยครับพอพรุ่งนี้เช้าตื่นมาก็ค่อยกดกลับเปลี่ยนมาสามสิบห้านะผมเพื่อให้เรามีเน็ตเล่นได้เรื่อยๆอะไรนี้ก็แล้วกันนะผมโอเคก็คือแค่วนแบบนี้ง่ายๆเรื่อยๆนะผมในทุกๆวันนะครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นเน็ตฟรีใช้ได้ไปเรื่อยๆแล้วนะครับไม่ผิดกฎอะไรเลยนะเพราะว่าทางเครือข่ายเนี่ยเขาก็ให้เรามาอยู่แล้วนะผมคือไม่น่าจะมีปัญคือไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนครับในส่วนนี้นะผมคิดว่านะผมโอเคแล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าเน็ตของเราหมดนะครับมันก็จะเหมือนเดิมเลยครับเหมือนเราใช้เน็ตทั่วไปเนาะมันก็จะมีข้อความแจ้งเตือนเรานะครับโอเค ครับผมก็แค่ทำวนลูปแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นเน็ตฟรีได้เรื่อยๆไม่อั้นแล้วนะครับตลอดชีพกันไปเลยนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ละกันนะครับครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปของผมนะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนะชื่นชอบนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคลิปเนี่ยเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม